วันนี้นะคะ คุณครู kuakreema ก็จะพาเด็กมารู้จักกับวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านอย่างง่ายๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วิธีง่ายๆประหยัดพลังงานภายในบ้าน เราทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากที่บ้านเราเอง ลงมือกันเลยครับ
ทุกครั้งที่ดูโทรทัศน์เสร็จแล้ว อย่าปิดแค่รีโมทอย่างเดียวนะครับ ต้องปิดสวิตช์ที่เครื่อง และถอดปลั๊กด้วยทุกครั้ง จะได้ไม่สิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์
แช่ของในตู้เย็นให้พอดี ไม่แช่ปริมาณมากเกินไป ไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เป็นเวลานานๆ ควรตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนัง ให้อากาศถ่ายเท และเลือกใช้รุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะจ๊ะ
เปิดไฟเฉพาะจุดที่จำเป็นต้องใช้งาน ปิดหลอดที่ไม่ได้ใช้ ไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งบ้าน ช่วยกันประหยัดพลังงานได้อีกทางหนึ่ง แล้วถ้าใช้หลอดประหยัดไฟแทนหลอดไส้ ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้น อายุการใช้งานก็นานขึ้น ถ้าอากาศไม่ร้อนจนเกินไป ใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ ก็เย็นสบายประหยัดพลังงานมากกว่า แล้วถ้าไม่เปิดความแรงลมสูงสุด ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้อีกนะครับ
รวบรวมเสื้อผ้าให้เต็มตะกร้า แล้วค่อยซักทีเดียว ไม่ต้องซักบ่อยๆ ทีละน้อย ซักเสร็จนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ไม่ต้องอบแห้ง สิ้นเปลืองพลังงาน
รีดเสื้อผ้าทีละมากๆ แล้วลองถอดปลั๊กเตารีดก่อนรีดเสร็จประมาณ 3-5 นาที ยังจะมีความร้อนให้รีดต่อได้ ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น
เลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ปิดรีโมท และปิดสวิตช์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ หมั่นถอดแผ่นกรองอากาศมาล้างทำความสะอาดเป็นประจำทุก 2 เดือน เท่านี้ก็ช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ
เติมน้ำร้อนให้พอดีเวลาต้ม ไม่ใส่น้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้หม้อต้มทำงานหนักโดยไม่จำเป็น ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ เมื่อต้มเสร็จต้องถอดปลั๊กด้วยทุกครั้งนะครับ
เลือกใช้ขนาดหม้อหุงข้าวให้พอดีกับจำนวนคนในบ้าน และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อหุงข้าวสุกแล้วนะจ๊ะ
แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราก็สามารถประหยัดพลังงานในบ้านได้แล้วครับ ยิ่งเราประหยัดพลังงานได้มากเท่าไหร่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านเราประหยัดเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยชาติประหยัดได้อีกด้วย มาช่วยกันลงมือประหยัดพลังงานกันเยอะๆนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังถึงวิธีการประหยัดพลังงานไฟฟ้ากันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าบ้านแต่หลังที่เขาใช้กันไม่ว่าจะเป็น ไฟ น้ำเขาไม่ได้ใช้กันฟรีๆนะคะเด็กๆ เขาจะต้องทำไมคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะ ซึ่งไฟแล้วก็น้ำที่เราใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟด้วย ถ้าบ้านหลังไหนมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมาก และใช้ตลอดเวลาเลย เปิดมากก็ต้องเสียเงินมาก ดังนั้นถ้าเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นปิดไฟ ปิดก๊อกน้ำ แต่เด็กๆคะโดยเฉพาะไฟฟ้าเด็กต้องทำไมคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ อย่าอยู่คนเดียวหรือจะทำคนเดียวโดยเด็ดขาดเลย เพราะเด็กๆจะเกิดอะไรขึ้นคะ อุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็น ไฟดูดไฟฟ้าช็อตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ kuakreema คงต้องขอตัวลาแล้วนะคะ หมดเวลาสำหรับวักแล้วนะคะ ในคลิปนี้ต่อไปเด็กจะเรียนรู้เรื่องอะไรกับคุณครูท่านไหนที่จะให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆคอยติดตามกันเหมือนเดิมค่ะ คงต้องพบกันใหม่แล้วนะคะเด็กๆ ไปแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บ๊ายบาย